คุณเคยมีความฝันหรือเปล่า ฝันที่จะโบยบิน ที่จะเห็นสังคมนี้ดีขึ้น ที่จะเป็นที่ยอมรับ ที่จะสร้างโลกแห่งจินตนาการ ที่จะเห็นผู้คนได้ลิ้มรสของความสุข ที่จะได้ช่วยเหลือ ที่จะได้เห็นผู้คนมีความสะดวกสบาย ฝัน ที่จะเปิดโลกกว้าง ถ้าคุณมีความฝันเหล่านั้น เราขอ ขอให้คุณหยุดฝัน แล้วเปลี่ยนมัน ให้กลายเป็นเป้าหมาย ลงมือทำมัน สร้างอนาคตที่คุณหวัง จากปัจจุบันที่คุณมี เพราะมันถึงเวลาแล้ว เวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง จงเปลี่ยนจินตนาการให้กลายเป็นความจริง กล้าที่จะแสดงพลัง กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว กล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองจากผู้ตามให้กลายเป็นผู้นำ ผู้นำที่จะนำความก้าวหน้ามาสู่สังคม แน่นอนว่ามันจะไม่ง่าย แน่นอนว่ามันจะต้องท้อ แน่นอนว่ามันจะต้องพบเจออุปสรรค จงอย่ากลัว แต่จงเอาความกล้าและความบ้าบิ่นที่มี ปลดปล่อยมันออกมา ให้มันเต็มไปด้วยความฝัน ความตั้งใจ และไปให้ไกลกว่าเดิม จงเชื่อในตัวคุณ เชื่อในเสียงเรียกร้อง เชื่อในความตั้งใจของคุณ สร้างมันขึ้นมา อย่ายึดติดกับสิ่งเดิมๆ อย่ากลัวที่จะแตกต่าง ออกแบบมัน โชว์ความเป็นตัวตนของคุณออกมา เพื่อที่จะกำหนดเทรนด์ให้กับโลกใบนี้ ขีดเขียนมัน สร้างสิ่งที่โลกนี้ไม่เคยเห็น ขอต้อนรับเหล่าอนาคตผู้ที่เต็มไปด้วยความฝัน จงออกไปให้ความสุข และสนุกกับการเป็นผู้ให้ สวัสดี ทุกความแตกต่างและหลากหลาย จงยินดี ที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่เต็มไปด้วยความกล้า สิ่งที่เต็มไปด้วยความท้าทาย เปล่งมันออกมา เสียงแห่งความสุข เสียงแห่งความตั้งใจ พลังในตัวคุณ บวกกับคลังแห่งปัญญา สร้างมันขึ้นมา อนาคตแห่งความหวัง อนาคตที่ทุกคนรอคอย อนาคตที่ตัวเราเป็นผู้กำหนด เพราะยุคสมัยของพวกคุณมาถึงแล้ว จงเชื่อมั่นในความฝัน มุ่งมั่นในเป้าหมาย และเรียนรู้กับประสบการณ์ที่ได้รับ ตกผลึกมัน และก่อเกิดเป็นนวัตกรรม นวัตกรรมที่จะสร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ นวัตกรรมที่จะเป็นทางออกให้กับสังคม นวัตกรรมที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ เพราะมีอีกหลายชีวิตที่รอคุณอยู่ รอให้คุณมาทำให้ดีขึ้น รอให้คุณมาเปลี่ยนแปลง ถ้าคิดว่าโลกทุกวันนี้ยังดีไม่พอ แล้วจะรอให้โลกมาเปลี่ยนคุณ หรือคุณเองนั่นแหละที่จะใช้พลังที่คุณมี เปลี่ยนโลกใบนี้ เปลี่ยนให้ดีกว่า เพื่อทุกคน เพราะมันถึงเวลาแล้ว ที่จะเปลี่ยนความฝัน ให้กลายเป็นความจริง